ในวันนี้นะคะ ซึ่งจากการจัดลักษณะของศาลในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนจริงซะทีเดียวนะคะ เพื่อที่ว่าเราต้องการจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมองเห็นส่วนต่างๆเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้น อย่างพยานเนี่ยก็จะหันหน้าออกเพื่อให้ได้อรรถรสมากขึ้นนะคะ ในระหว่างที่มีการสืบพยานนะคะสำหรับคดีในวันนี้นะคะก็เป็นคดีสะเทือนขวัญสั่นประสาทนะคะ คดีพยายามฆ่าบุพการี ก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นแถวแถวตำบลสวนดอกนี่เองนะคะ พนักงานอัยการจังหวัดเชียงใหม่เป็นโจทก์แล้วก็ มีลูกทรพีคนหนึ่งนะคะ ก็เป็นจำเลยนะคะค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญทุกท่านนะคะ รับชมแล้วก็รับฟังได้นะคะ ในศาลจำลองเสมือนจริงในวันนี้ขอเชิญรับชมค่ะ
ตัวเทส อ๋อ ลืมจำเลย เชิญนั่งครับคุณป้าเชิญเลย
วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศาลนัดพร้อมคดีหมายเลขดำที่ แปดแปดแปดทับสองห้าห้าสาม โจทก์มาหรือยังคะ
มาแล้วครับท่าน
จำเลยนะคะ
มาแล้วครับท่าน
เดี๋ยวศาลจะอ่านฟ้องให้จำเลยฟังนะคะ ความอาญาระหว่างพนักงานอัยการจังหวัดเชียงใหม่กับนายทรพีบุญรักษาฐานความผิดพยายามฆ่าบุพการี โจทก์ฟ้องว่าเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลากลางคืนหลังเที่ยง จำเลยโดยเจตนาฆ่าได้บังอาจใช้ค้อนขนาดใหญ่เป็นอาวุธตีทำตีทำร้ายร่างกายที่บริเวณศีรษะอันเป็นอวัยวะสำคัญของผู้เสียหายซึ่งเป็นบิดาของจำเลยอย่างแรง และในขณะที่ผู้เสียหายถูกตีและล้มลงนั้นจำเลยได้พยายามที่จะใช้ค้อนตีไปที่ศีรษะของผู้เสียหายซ้ำอีก ซึ่งจำเลยได้กระทำไปโดยตลอดแล้วแต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผลเนื่องจากผู้มีชื่อได้เข้ามาแยกตัวจำเลยออกไป และนำผู้เสียหายส่งโรงพยาบาลได้ทัน ผู้เสียหายจึงยังไม่ถึงแก่ความตายสมดังเจตนาของจำเลย แต่เป็นเหตุให้ผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลแตกที่บริเวณศีรษะเย็บจำนวนหลายเข็ม เป็นอันตรายแก่กายรายละเอียดปรากฏตามรายงานการชันสูตรบาดแผลของแพทย์ท้ายฟ้อง เหตุเกิดที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่จำเลยและได้ทำการสอบสวนจำเลยไว้แล้วชั้นสอบสวนจำเลยให้การปฏิเสธ ระหว่างสอบสวนจำเลยถูกควบคุมตัวตลอดมาขณะนี้ ต้องขังอยู่ในคดีอาญาหมายเลขดำที่ แปดแปดแปดทับสองห้าห้าสาม ของศาลนี้ขอศาลได้เบิกตัวจำเลยมาพิจารณาและพิพากษาต่อไป จำเลยจะให้การว่ายังไงคะ
ให้การปฏิเสธครับท่าน
จำเลยให้การปฏิเสธนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว ศาลจะนัดสืบพยานนะคะ ฝ่ายอัยการมีพยานจะสืบทั้งหมดกี่ปากคะ
สี่ปากครับท่าน
สี่ปากนะฝ่ายจำเลยล่ะคะ
สามปากครับท่าน
สามปากนะคะแล้วท่านอัยการว่างวันไหนคะ
เอ่อน่าจะวันที่สิบ สิบสองมกราครับผม
ค่ะ
ว่างครับท่านสิบสอง
เอาเป็นช่วงไหนดีช่วงเช้านะ
เอาเป็นช่วงเช้าครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวศาลจะนัดสืบพยานนะคะจำเลยในคดีสืบพยานในคดีนี้นะคะในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะเวลา เก้าโมง เก้าโมงเช้านะคะ
เดี๋ยวศาลจะอ่านรายงานกระบวนพิจารณาให้ฟัง ผู้พิพากษาออกนั่งพิจารณาคดีนี้เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น นัดสืบพยานโจทก์ พนักงานอัยการโจทก์จำเลยและทนายจำเลยมาศาล ศาลอ่านอธิบายฟ้องให้จำเลยฟังอีกครั้งหนึ่ง จำเลยยังยืนยันให้การปฏิเสธตามคำให้การลงวันที่วันนี้ โจทก์แถลงมีพยานสี่ปาก ตามบัญชีระบุพยานโจทก์ลงวันที่วันนี้ สอบทนายจำเลยแถลงมีพยานรวมสามปาก พิเคราะห์เนื้อหาแห่งคดีและจำนวนพยานแล้ว เห็นสมควรให้สืบพยาน โจทก์และจำเลยนัดหนึ่งนัด เต็มวันทำการ
แล้วก็ หลังจาก นั้นเราถึงมาถามฝ่ายจำเลยว่าจะสืบใครบ้าง ซึ่งปกติคดีอาญาจำเลยเราจะไม่เข้มงวดเท่าไหร่ เขาอยากสืบเท่าไหร่ ถ้าเกิดไม่เหลือบ่ากว่าแรงจริงๆ เราก็จะให้เขาสืบนะครับ เพราะว่าบางทีสืบเยอะก็ติดคุกนะครับ สืบน้อยๆดีกว่านะส่วน นะ จะเริ่มกันเลยไหม อีกอย่างนึงคือปกติพวกศาลอยู่ในบัลลังก์จะไม่พูดเรียบร้อยอย่างนี้หรอกนะครับส่วนใหญ่ดุเหมือนกับหมาเอ้ยดุเหมือนกับเสือนะ <laughs> ยกเว้นพี่ยกเว้นพี่พี่อยู่ในบัลลังก์พี่ก็เป็นอย่างนี้แหละนะ ส่วนใหญ่ก็เราจะไม่ครับหรือค้าในบัลลังก์แต่ก็ที่เชียงใหม่นี่จะมีครับเยอะก็พี่นี่แหละบางทีมันก็พูดครับไป นะพูดบางทีเราก็ส่วนใหญ่ก็คือเราพูดกันไม่มีหางเสียง นะเพื่อให้มันดูมีฟีลลิ่งที่ดุหน่อยแต่พี่พยายามแล้วมันก็ดูดุไม่ไหวนะเพราะบุคลิกมันเป็นอย่างนี้ซะแล้วนะ พร้อมยังครับอ่าพร้อม เริ่มได้ครับ
ครบรอบแล้วนะทนาย
เขาจะกัดกันไหมครับเนี่ยเดี๋ยวเตรียมมีเตรียมน้ำมาสาดกันด้วย
วันนี้วันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าห้าสี่ ศาลนัดสืบพยานคดีระหว่าง พนักงานอัยการจังหวัดเชียงใหม่โจทก์กับนายทรพีบุญรักษาจำเลย ท่านอัยการพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับท่าน
เอาพยานปากแรกเข้าสืบเลย
ได้ครับท่าน
อ่าท่านอัยการคะพยานไหนปากแรก
อ๋อพยานที่เป็นโจทก์ครับ
อ๋อถ้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วยเอาพยานที่ยังไม่ได้สืบไปรอนอกห้องพิจารณาด้วยนะ
ได้ครับ ได้ครับเอ่อคุณ
เชิญท่านอัยการ
เอ่อคุณพ่อครับคุณพ่อสาบานก่อนนะ
ข้าพเจ้าขอสาบานตนต่อพระธาตุดอยสุเทพครูบาศรีวิชัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่าข้าพเจ้าจะเบิกความต่อศาลด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้น หากข้าพเจ้าเอาความเท็จมากล่าวแม้แต่น้อย ขอภยันตรายและความวิบัติทั้งปวงจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวโดยพลัน หากข้าพเจ้ากล่าวความจริงต่อศาลขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญเถิดสาธุ
ค่ะพยานชื่ออะไรคะ
ชื่อประเสริฐ
นามสกุล
บุญรักษาครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุห้าสิบสองปี
ประกอบอาชีพอะไร
ถักแหขาย
ตอนนี้อาศัยที่ไหน
อยู่บ้านเลขที่สี่สี่สี่ทับห้าถนนถนนสวนดอกตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์สอง
ไม่ต้องแล้วพอแล้วพอแล้วหลักฐานรู้แล้วเนาะ แล้วพยานเกี่ยวข้องยังไงกับคดีนี้
เป็นผู้เสียหาย
เชิญท่านอัยการ
สวัสดีครับพยาน สวัสดีครับ เออศาลขออนุญาตเรียกว่าคุณคุณพ่อได้ไหมครับ วันนี้ไม่ต้องเก่งนะครับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อมาไงเอ่ยมาศาลยังไง
ขี่รถเครื่องมา
ขี่เครื่องมานะ
ฮอนด้าเวฟจอดอยู่
ไปไม่เป็นเลยนะคุณพ่อ คิดเลยต้องคิดเลย คุณพ่อครับ เอ่อ เราทำอาชีพอะไรนะ
ถักแหค่ะ
ถักแหขายมีด้วยนะอาชีพนี้นะ โอเคคุณพ่อคุณพ่อบ้านเลขที่อยู่บ้านเลขที่อะไรนะ
สี่สี่สี่ทับห้าถนนสวนดอก
อ่า ถนนสวนดอก
ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์
อืม พอก่อนครับคุณพ่อท่องมาเลยนะอันนี้ท่องมา โอเค บ้านที่เราอยู่เนี่ยอยู่กันกี่คนเอ่ย
อยู่สามคน
อยู่สามคนมีใครบ้างครับ
มีผมมีแม่ปานี
แม่ปานีนี่ใครผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่อ้วนๆเตี้ยๆใช่ไหม
เมื่อกี้ ภรรยา ฟันเยินๆด้วย
ควันเหยินๆด้วยนะ แล้วก็มีคนนึงอีกคนนึงอยู่กับใคร
ลูกชาย
ลูกชายนะ ลูกชายนี่คนไหน คนเสื้อส้มนี้ใช่ไหม
ทรพี
อ๋อ ชื่อทรพีนะ นี่ลูกชาย
ชายหัวแก้วหัวแหวน
ผลิตเองเลยกับมือ
ผลิตเองสุดๆดูหน้าตา
อ๋อครับผม เอาครับคุณพ่อ เอ่อ เกี่ยวกับคดีนี้ วันนั้นวันที่เท่าไหร่นะครับ วันที่เกิดเหตุ
วันนั้นวันที่สิบสองสิงหา
สิบสองสิงหา อ้าววันแม่ วันแม่ใช่ไหมครับ
วันแม่
วันแม่ครับ วันนั้นน้องน้องพีลูกชายสุธิรักษ์เอาอะไรให้แม่ไหมครับ
เอาของขวัญให้แม่
ของขวัญให้แม่นะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย วันนั้นเนี่ยวันที่สิบสองสิงหาเวลาประมาณกี่โมงครับ
ตอนนั้นห้าทุ่มประมาณห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
ครับ
อ่ะตอนนั้นเรากำลังทำอะไรอยู่ห้าทุ่ม
ผมหลับอยู่ในห้อง
อ๋อหลับอยู่ในห้องที่บ้าน
ครับ
อ๋อหลับอยู่ในห้องที่บ้านนะ เกิดอะไรขึ้นตอนเราหลับอยู่ในห้อง
ผมนอนอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย
อืมได้ยินเสียงแอะโวยวาย
ครับ
เรารู้ไหมเป็นเสียงอะไรไหม
รู้สิเสียงลูกชายเนี่ย
เสียงลูกชายเลยนะ
ครับ
คนไหนชี้ได้ไหม อ๋อคนนี้ใช่ไหมลูกชายคนนี้ส่งเสียงเราจำได้เลยเห็นได้ยินปุ๊บ
ได้ยินมันมาเป็นประจำแบบเนี้ย
อืม
โวยวายประจำเลย
โวยวายประจำเลยนะ อ่ะพอเราได้ยินเสียงปุ๊บเกิดอะไรขึ้นต่อ
ผมก็ไม่สนใจว่ามันมันเป็นบ่อย มันโวยวายบ่อยอย่างเงี้ยผมก็นอนต่อ
บ่อย อ๋อเราเราก็เลยนอนต่อไป
ครับ
อ่ะพอเราตัดสินใจที่นอนต่อแล้วเกิดอะไรขึ้น
แล้วอยู่ๆมันก็มีเสียงดังปัง